สวัสดีครับพบพ้อกับผมอีกแล้วครับชีวิตบ้านๆสมานดาวคะนองครับ
ผู้ซอยเอาเขาเจ้ามาประสานมาปรึกษาอยู่ไสแน่เนาะ ยางมาทั้งผีแน่
มื้อนี้มาร่วมมหกรรมโรงทานคือเก่าครับ
คนอยู่หม่องไหนผู้ซอย
อยู่วัดบ้านนาหว้าตำบลหนองสิม อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับผม ไปพาไปเบิงไปชมบรรยากาศครับ มหกรรมโรงทานครับโค้งสุดท้ายแล้วครับของมหกรรมโรงทานครับสืบสานประเพณีครับ มหกรรมโรงทานครับของภาคอีสาน
ป๊าดพี่น้อง
อีกโค้งสุดท้ายแล้วครับ หลังจากนั้นก็ออกพรรษาครับผม
คนเยอะมาก
จะพาไปเบิงไปชมบรรยากาศกันยาวๆครับคนเยอะมากครับอยู่วัดบ้านนาหว้าครับผม
มหกรรมโรงทานครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ มหกรรมโรงทานครับ แจกเป็นแจกครับ
ดูรถกันเด้อดูรถนั่นนะครับพี่น้องผู้กำลังมาฮอด
อ๋อพี่น้อง ช่วงสุดท้ายแล้วครับ มหกรรมโรงทานครับ ช่วงนี้นะครับน้องๆแจกแทบบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ ปาดพี่น้อง โพดโพครับผม น้ำฮ้อนแล้วครับน้ำฮ้อนแล้วครับเด้อ โอ้ ครับแจกเป็นแจกครับ เดินแทบบ่ได้ครับคนเยอะมาก หลายพี่น้องคนหลายครับ กับมหากรรมโรงทานครับ แจกเป็นแจกครับผม ป่าครับตำบลหนองสิมครับผมมื้อนี้ครับมาเบิ่งมหกรรมโรงทานครับ คนหลายครับพี่น้องปาด หลากหลายครับหลากหลาย ครับแจกเป็นแจกครับผม ครับผมครับผม บาดคนมาโพดแต่ แจกยังครับนี่ มาแจกยังครับนี่ โอ้น้ำมะตูมโอ้น้ำสมุนไพรครับ หอมหอมเนาะ ผมหอมน้ำมะตูมขึ้นป่ะ อยู่กับบ้านนี่ป่ะครับ อ๋อ ครับ มหกรรมโรงทานครับเพิ่นแจกน้ำมะตูมครับ ครับอีกหนึ่งโรงทานครับ แจกเป็นแจกครับมื้อนี้
ดูแล
เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับผม ครับเบิ่งเพิ่นแจกครับเบิ่งผู้เพิ่นแจกครับผม
เรียบร้อยนะครับ พี่น้องมาถึงมาถึงแล้ว
คนเยอะมากครับ นะครับ อ๋อ ครับผม เอาบัง มหกรรมโรงทานครับ อยู่บ้านนาบาครับผม มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศการแจกครับ เอาเพิ่นแจกนะครับ ลอดช่อง ลอดช่องบ่ครับนี่ อ๋อ ครับ แจกลอดช่องครับผม แซ่บครับ น้องๆ มักครับ ลอดช่อง ครับผม อยู่กับบ้านนี่บ่ครับ อ๋อ ครับผม มหกรรมโรงทานครับ บ้านนาหว้าครับ เพิ่นมาแจกลอดช่องครับ ลอดช่อง ลอดช่องพี่น้อง ลอดช่องครับผม เบิ่งพี่น้อง มันตาแซ่บ นะครับ คนละแก้วละแก้วไปเลยครับ
บ้านหินเริ่มทางสลา เชิญครับ เชิญครับ
โอ้ย มาธรรมดาเด้อ ผู้ตำบักหุ่งนี่พี่น้อง ไปได้กินแล้วสุดยอดเด้อ ตำบักหุ่งเพิ่น
ครับผม ของแซ่บอีสานเนาะครับเนาะ
โอ้ย ธรรมดาเด้อน่ะ
คนอีสานมักตัวตำมะละกอนี่
ระดับ ผอ. เด้อน่ะ
แม่นบ่ครับ อ๋อ ครับผม
เบิ่งแล้ว
ครับผม ผม
เป็นผู้ใด
อ๋อ แซ่บครับ อ๋อ
พอแล้ว ได้แล้ว แน่ ได้ไว้ได้
ครับ ตำมะละกอครับ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกครับ ตอนตำมะละกอนี่ เอาไปบ้านไหนก็พ้อครับ ของแซ่บอีสาน ไปมาหลายบ้านนะครับ เจอประจำครับตำมะละกอ
ถ่ายรูปกับท่านนี่แน่
ครับผม อ๋อ ครับผม
ออกอากาศไปแบบ
ครับผม ผม แต่ว่าแถวยาวๆ ครับ โรงทานนี่ เพิ่นมาจากบ้านเดียวกันบ่ครับนี่ อ๋อ ครับผม คนอุดหนุนคนกับบ้านเนาะครับเนาะ ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ตำมะละกอคนเยอะครับผม เข้าแถวยาวเลยครับผมนี่ ของมักอีสานตัวครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ตำมะละกอครับ มหกรรมโรงทานครับผมมื้อนี้ นานๆ ทีนะครับ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศ มหกรรมโรงทานครับผม เป็นหยังยาย ครับน้ำมะตูม แต่แซ่บพี่น้องแต่แซ่บ มีส่วนเครื่องปรุงหยังอยู่บ่ครับหรือต้มแต่น้ำมะตูมอย่างเดียวครับ
มีอยู่ค่ะ มีใบเตยกับบักตูมค่ะ
อ๋อครับผม
ให้ความเคารพถึงขนาดนั้น อันนี้มีประวัติการเล่าไว้ในสมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพในพระธรรม เราผู้เป็นปุถุชน เราเกิดมาเราเดินตามธรรมคำสอนที่พระองค์ค้นพบ เราก็ปรารถนาอยากมีส่วนแห่งธรรมจึงมีความเคารพในพระธรรม ไม่ใส่ไม่สวมหมวกไม่กั้นร่มถ้าหากว่าอยู่ในเขตพุทธสถาน ไม่พูดคุยสนทนากันไม่ดูถูกดูหมิ่นไม่เอาธรรมไปล้อเลียน เพื่อเป็นการให้ความเคารพ ถ้าว่าชาวพุทธเคารพผู้คนลูกหลานเกิดมาภายหลัง ก็จะได้แสดงความเคารพตาม ได้อานิสงส์เป็นอเนกประการ เหมือนเคารพในพระพุทธเจ้า ไม่ต่างกัน ทีนี้ทำไมเราจึงมีความเคารพในพระสงฆ์ การเข้าใกล้พระสงฆ์ ผู้เป็นผู้สืบทอดอายุพุทธศาสนาได้เสียสละครอบครัวออกจากเรือนมาบวชเพื่อศึกษาธรรมะและก็ช่วยพระพุทธเจ้าสอน ธรรมะให้กระจายไปมาถึงยุคของเรานั้น อาศัยพระสงฆ์ เราก็จึงยกย่องให้ความเคารพศรัทธาผู้เสียสละ เหมือนอุปติสสะ ได้ไปพบสาวกรุ่นแรกของพระเจ้าคืออาจารย์สุ พอเห็นกิริยาการเกิดความเลื่อมใส